มาครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาพี่พี่เพื่อนเพื่อน น้องๆทุกท่านทุกคน มากินข้าวกับผมครับทิดโยคนซื่อจนเซอร์ครับ วันนี้ เปลี่ยนจากผักเราก็มากิน คาร์โบไฮเดรต กับโปรตีน หมูทอดครับหมูทอดไก่ทอดกินไม่ค่อยไหวนะครับ กินแล้วก็ปวดขาเราก็เว้นมันดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้อง มาวันนี้เสริมโปรตีนให้มั่ง เราก็มากินกันนะครับวันนี้ ครับก็มากินครับข้าวเหนียวหมูทอดกับผมครับพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมพี่ป้าน้าอาทุกท่านทุกคนนะครับมาเด้อมาเด้อมาครับมาครับมากินอร่อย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  แซ่บๆนัวๆอร่อยอร่อยลำๆมามาเด้อมามามาครับมาครับมาครับโอ้วันนี้เป็นตาแซ่บคักแท้เนาะมาครับมาครับ มาอร่อยอร่อยอร่อยกับผมครับมาเลยพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาครับมาครับเรามากินข้าวกันนะครับก็อย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็หมั่นออกกำลังกาย ถึงไม่ต้องหักโหมก็ออกนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับทุกท่านทุกคนขยับแขนขยับขา ขยับร่างกายให้มัน ได้ใช้การคล่องแคล่วนะครับสุขภาพดีไม่มีขายอยากแข็งแรงเราต้องออกกำลังกายนะครับขยับเขยื้อนร่างกายให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรงดีๆบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาครับมาครับ โอ้ว้าวหลายใหญ่หายขออนุญาตกินนะครับโอ้อร่อยอร่อยครับ มาครับมาครับมาครับพ่อพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับมาลอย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 ครับพี่น้องลำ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 โอ้เสียบแต่เสียบหวานนะครับโอ้มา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 